สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า All New Yamaha NMAX โฉมปี 2021 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า Full LED ระบบเบรก ABS หน้าหลังนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นระบบดิจิตอลแจ้งเตือนระบบ Y Connect ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะแสดงบนหน้าจอนะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core 155 cc โช้คปรับได้ 2 ระดับนะครับ เป็นโช้คแล้วมาพร้อมกับ VVA เครื่องวาล์วแปรผันที่จะทำให้รอบปลายนั้นมีแรงบิดสูงขึ้น ไฟหลังและไฟเลี้ยว Full LED เหมือนกันครับผม สว่างชัดเจน มาพร้อมกับรีโมทอัจฉริยะและช่องชาร์จแบตนะครับ ตัวถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมัน 5.5 ลิตร เก็บได้เยอะมาก นี่คือโฉมใหม่ของ NMAX 2021 นะครับ นี่จะเป็น All New Yamaha Aerox โฉม 2021 นะครับ ไฟหน้า Full LED พร้อมไฟ Daylight ที่สว่างมากขึ้น หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นไมล์สีดิจิตอลนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Y Connect และแจ้งเตือนอะไรแจ้งเตือนหลาย ๆ อย่างได้ ไฟท้ายจะเป็นระบบ LED เหมือนกันครับ Full LED พร้อมซับโช้คสองข้าง เครื่องยนต์จะเป็นระบบ Blue Core 155 cc วาล์วแปรผัน VVA ที่จะทำให้รอบปลายนั้นมีแรงบิดสูงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับ NMAX ถังน้ำมันใหญ่ 7.1 ลิตรครับ พร้อมกับที่ชาร์จแบตมือถือเหมือนกัน แล้วก็รีโมทอัจฉริยะที่มาพร้อมกับเจ้าตัวรถนี้ครับ ยางหน้าใหญ่ 140 พร้อมขอบแม็ก 14 นิ้ว 6 นิ้ว ระบบเบรก ABS หน้าหลัง